ทั่วโลก ตกตะลึง
ครับ
แล้วก็ให้ความสนใจติดตามเรื่องนี้ก็คือเรือบรรทุกสินค้าติดธงสิงคโปร์ที่ชื่อว่าดาลี่หรือว่าบางทีเขาออกเสียงต้าหลี่ ต้าหลี่หรือว่าดาลี่เป็นเรือติดธงสิงคโปร์เรือลำนี้ยาวประมาณ300เมตรกว้าง48เมตร
อืม ครับ
นี่นะฮะออกจากท่าเรือบริสที่เมืองบัลติมอร์ตอนประมาณเที่ยงคืน45ก่อนจะเข้าสู่วันที่26มีนาคม ปลายทางนั้นจะไปที่กรุงโคลัมโบของศรีลังกา แล้วหลังจากนั้นเรือออกมาประมาณสักเที่ยงคืน45ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง เรือก็หยุดนะฮะประมาณตีหนึ่งครึ่งเรือก็หยุด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับแจ้งว่าเรือลำนี้ไปชนเข้ากับสะพานฟรานซิสสกอตคี นี่นะฮะ จนกระทั่งสะพานนี้พังลงมาเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปาทับสโกในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ของสหรัฐ นี่นะครับ ชนเข้าตอม่อของสะพานหลังจากนั้นสะพานก็พังถล่มลงมา ระหว่างที่เกิดเหตุก็แน่นอนว่าเขาดูแล้วน่าจะมีรถอยู่บนสะพานมีคนอยู่บนสะพานคะเนในตอนแรกนั้นเนี่ย น่าจะมีคนอยู่บนสะพานประมาณสัก เกือบ20คนได้แล้วก็มีรถอยู่หลายคันตกลงไปในแม่น้ำนะฮะ
ครับ
ในแม่น้ำนั้นอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 องศา เบื้องต้นช่วยเหลือขึ้นมาได้2คนก่อนนะครับแล้วคนที่เหลือนั้นก็ต้องรีบให้การช่วยเหลือเพราะว่าในน้ำนั้นค่อนข้างจะเย็นมาก ประเมินแล้วจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าคนถ้าตกลงไปในน้ำน่าจะทนอยู่ได้ประมาณสักแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเพราะว่าน้ำอุณหภูมิประมาณ 8-9 องศาเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยนะฮะ ชนเข้าอย่างจัง แล้วก็ เรือลำนี้เนี่ยนะครับสูญเสียการควบคุมเนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้อง จนกระทั่งเครื่องยนต์ดับ แล้วเส้นทางการเดินเรือนะฮะการเคลื่อนที่ของเรือลำเกิดเหตุ ซึ่งส่งสัญญาณฉุกเฉินขอความช่วยเหลือหลังจากที่เครื่องยนต์ดับหลังจากนั้นอีกไม่นานเรือลำนี้ก็ไปพุ่งชนสะพาน เนี่ยนะฮะเพราะว่าเรือเคลื่อนที่มาแล้วหลังจากนั้นเครื่องยนต์ดับพอดับแล้วเนี่ยก็สูญเสียการควบคุมนะเรือก็ไหลพุ่งไปชนกับตอม่อของสะพานก่อนเกิดเหตุนั้นเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่บนเรือได้ส่งสัญญาณฉุกเฉินขอความช่วยเหลือแล้วนะครับเพราะว่า พอเรือมาเร็วแล้วก็เครื่องดับก่อนก็ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้
อืม
นี่นะครับ แต่ว่าการที่คนบนเรือแจ้งเหตุให้กับเจ้าหน้าที่บนฝั่งได้รับทราบว่าเรือขัดข้องสูญเสียการควบคุมแล้วก็มันกำลังหันเหทิศทางไปที่สะพานก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่บางส่วน
ครับ
สามารถแจ้งไปกับเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งให้กันรถไม่ให้ขึ้นไปบนสะพานได้ทัน แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีรถยนต์บางส่วนอยู่บนสะพานแล้ว
อ๋ออยู่ก่อนแล้ว
คือคนบนเรือเจ้าหน้าที่บนเรือเนี่ยแล้วเขารู้แล้วว่าเขาควบคุมเรือไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะเครื่องมันดับ ดับเพราะสาเหตุอะไรเดี๋ยวไปว่ากันอีกที
อืม อืม
แล้วเรือมันก็ไหลไปพุ่งชนสะพานแต่ก่อนที่จะถึงสะพานเนี่ยเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าควบคุมเรือไม่ได้เจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งว่าไม่สามารถควบคุมเรือได้ก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่
อืม
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมปริมาณรถบนสะพาน
ครับ
ก็ไปห้ามรถเอาไว้ทันไม่ให้ขึ้นไปบนสะพาน นี่นะแต่ก็มีรถบางส่วนมันอยู่บนสะพานอยู่แล้วนะ
อืม ถ้าดูนี่มีไฟที่มีไฟกระพริบกระพริบอยู่บนสะพานนั่นน่ะนะ
ใช่
อ่า
นี่นะฮะ เรือลำนี้เป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ต่อขึ้นมาเมื่อปี 2015 ความยาวของเรือประมาณ 300 เมตร สามารถบรรทุกตู้สินค้าหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์ได้ประมาณ 10,000 ตู้ ตอนที่เกิดเหตุเรือลำนี้นะฮะบรรทุกตู้สินค้าอยู่ 4,679 ตู้ กำลังมุ่งหน้าไปที่ศรีลังกา ตอนเกิดเหตุมีผู้ควบคุมเรืออยู่2คนแล้วก็มีลูกเรืออีก22คน นี่นะยังไม่มีการรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บอันนี้หมายถึงบนเรือ นะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ก็คือการค้นหาคนที่ตกลงไปในแม่น้ำหลังจากเกิดเหตุเรือไปชนสะพานนะครับ อีกเรื่องเร่งด่วนหนึ่งก็คือว่าจะต้องจัดหาเส้นทางสำรอง ที่จะใช้แทนสะพานที่พังถล่มลงมา คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบกับการขนส่งรวมถึงเส้นทางการเดินทางเป็นเวลานานหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีก็ได้นะครับ นี่นะฮะ โอ้โห
นี่คือภาพทางขึ้นนะครับแต่ว่าตัวสะพานนี่คือ
ใช่ พังไปแล้ว
พังไปแล้ว
แล้วเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่ เป็นสะพานที่สำคัญนะครับสะพานแห่งนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ ยาวประมาณ2กิโลกว่านะฮะ สะพานฟรานซิสสกอตคียาว 2.5 กิโล 2 กิโลครึ่ง ทอดยาวเหนือแม่น้ำ ปาแทปสโก เพื่อข้ามไปสู่ท่าเรือบัลติมอร์ เปิดใช้เมื่อปี 2520 นะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นข่าวใหญ่ของโลกเลยก็ว่าได้
ครับ
ที่คนให้ความสนใจมันมีไม่บ่อยนะที่เรือสินค้าเนี่ยจะพุ่งไปชนสะพานแบบนี้ ท่านผู้ชมครับตามต่อนะครับหลังจากที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวโอ้โหชุดใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็แทบจะไม่ปิดชื่อเลย <laughs> บอกตรงไปตรงมาเลย
ครับ
บอกตรงไปตรงมาเลยว่ามีนายตำรวจกี่คนเข้าไปเกี่ยวข้องบัญชีม้าชื่ออะไรและที่สุดแล้วโยงปลายทางไปถึงนายตำรวจระดับสูงเอ่ยชื่อบิ๊กต่อมาเลยด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็พูดถึงหน่วยงานของตำรวจ3หน่วยงานที่ นายตำรวจระดับสูงเคยเข้าไปดูแลควบคุมอยู่
อืม
ก็เข้าไปมีส่วนในการรับเงินบาปเหล่านี้ด้วย
อืม
แล้วก็บอกเลยนะครับว่า เงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งไปเอาเป็นเงินสวยเนี่ย
เดี๋ยวหลังจากวันนี้
ครับ
ผมก็จะข้อมูลคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการสืบต่อไป
รับมาจากพวก ธุรกิจหรือ
และได้ดูว่าไอ้ข้อมูลที่ผมให้มาที่มาแถลงข่าววันนี้ของจริงหรือของ
คนที่ทำอาชีพอะไรบ้างซึ่งก็เป็นอาชีพสีเทา
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นบ่อนพนัน
รูปหนึ่งนะดาบยาว
ร้าน
ชาสุวรรณ
นวด
คาราโอเกะตลาดนัด
คาราโอเกะ
พันโท
นะเว็บพนัน
สินค้าละเมิดของผิดกฎหมาย
ของผิดกฎหมายโอ้โหเพียบ
ซาวน่าร้านเหล้าร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่เถื่อนนี้ภาษีโอเพียบ
ดาบยาวเป็นคนรวบรวมหน่วยขั้นต้น
ใช่ นี่นะ
ครับ
ทั้งหมด
แล้วก็ยังมีความแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานต
กดเงินออกมา
อนค่ำ ก็ตบท้ายด้วยการที่
เอาไปให้ใคร
พาดพิงไปถึงสมาคมนักข่าว
เนี่ยผม
ครับ
ใช่ไหมฮะหลังจากที่ทางสมาคมเขาออกมาบอกว่า
ตามที่ผมแถลงนะครับ ผมพูดอะไรผมต้องหลักฐาน
เขาไม่มีคนที่ไปรับเงิน
ดูเส้นเงินก็พอแล้วว่าเส้นเงินเนี่ย บุญนะครับ
ครับ
ทางคุณสิทธาก็ตอบโต้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ที่ออกมาโต้ตอบผมถามคำเดียวว่าคุณได้ถามคนในคุณหรือยังว่าได้รับเงินใครไหม
นะเอา
ผมใบ้ตัวย่อให้นะครับตำแหน่งอุปนายกชื่อวอแหวนเอาเลขบัญชี
คือทุกคน
ก็คือธนาคารกสิกรไทย
บิ๊กโจ๊ก
ขึ้นต้น3ตัวหน้า
อยู่
758 โอ้โห
พูดให้มันชัดไปเลยนะครับ
อืม
นี่นะแล้วก็ล่าสุดโพสต์เอาไว้เมื่อ
ไม่ได้อยู่ไม่ นะครับ โจ๊กโทรมานะครับ
ชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมา
บอกว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมานะฮะ
เพราะถ้าเปิดแล้ว
เป็นรูปของ
ไงเขาจะไม่ได้กลับ
บิ๊กต่อ
ครับ
นะครับคนมองชั้นเดียวนะครับอาจจะมองว่า
กำลังคุยอะไรอยู่กับพระรูปหนึ่ง
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ